สวัสดีครับพบกับคลิปความรู้ภาษาอังกฤษในเรื่องของ Error Identification กับครูแบงค์ ตอนนี้มาถึงตอนที่ ยี่สิบสอง กันแล้ว ลักษณะเดิมเหมือนตอนที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นต้นมานะครับ ก็คือว่าเดี๋ยวเราจะทำโจทย์ที่มีแนวทางการตอบเนี่ย โดยดูจากหลักไวยากรณ์หลักเดียวกันทุกข้อเลยงั้นเดี๋ยวเราลอง pause แล้วก็ลองไปหาข้อผิดของ สาม ประโยคต่อไปนี้ แล้วหาวิธีการแก้ให้ถูกต้องด้วย โดยที่มันจะมีวิธีดูเหมือนๆกัน อ่ะ ลอง pause แล้วไปทำดูก่อน ค่อยฟังเฉลยนะใครทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว อาจจะต้องทวนนิดนึงว่าคราวที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงเรื่อง subject verb agreement กันก็คือประธานกับ verb ที่ตามมาเนี่ยมันจะต้องสัมพันธ์สอดคล้องกัน ถ้าประธานเป็นนามนับไม่ได้คำว่า money แบบนี้เป็นต้น ประธานเป็นนามนับได้เอกพจน์ a cat a person ตามด้วยพวกที่มี s ก็คือมี is มี does มี has มี runs เอา verb ช่องหนึ่งไปเติม s ถ้าเกิดเป็น present simple tense ถ้าเป็น past เนี่ยอาจจะดูพวกคำว่า was โอเคเนาะแต่ตรงกันข้ามถ้าเกิดเป็นคำพหูพจน์ขึ้นมาเป็นประธาน เช่นคำว่า cats คำว่า people แบบเนี้ยมันจะไม่มีตัว s ที่ verb จะเป็นพวก are พวก do พวก have พวก run เป็น verb ช่องหนึ่งเฉยๆ อันนี้คือของ present simple tense ถ้าเกิดเป็น past tense ก็จะใช้ were ไม่ใช้ was อย่างนี้เป็นต้น ทีนี้ใน สาม ข้อที่เราเพิ่งดูกันไปเนี่ยมันก็มีประเด็นสืบเนื่องจากตรงนี้ก็คือว่า ถ้าหากว่าประธานของเราเนี่ยเป็นคำกลุ่มต่อไปนี้ สิบสอง ตัวเนี่ยนะ everyone everybody everything พวกนี้ someone somebody something anyone anybody anything no one nobody nothing พวกนี้ มันจะแปลว่าอะไรเราไม่สนอะแต่เขาบอกว่าให้ตามด้วย verb แบบเอกพจน์ก็คือตามด้วย is ตามด้วย does ตามด้วย has ตามด้วย runs ตามด้วย verb ช่องหนึ่งเติม s ถ้าเป็นอดีตก็ใช้ was ไม่ใช้ were แบบนี้เป็นต้น ตัวที่หลายๆคนอาจจะเอ๊ะขัดอกขัดใจคือพวกคำว่า every everyone everybody everything เพราะว่า every มันแปลว่าทุกๆ ทุกๆคนทุกๆสิ่ง มันน่าจะหลายสิ่งใช่ไหมแต่ในทางไวยากรณ์ภาษาอังกฤษเขาบอกว่าให้ตามด้วย verb เอกพจน์บังคับเลย อย่างนั้น everyone everybody everything ก็ is ก็ has ก็ does แบบนี้เป็นต้น พูดถึงวิธีการเขียนในพวกคำสิบสองตัวเนี้ยปกติจะเขียนติดกันนะ everyone เขียนติดกัน somebody เขียนติดกันมันจะมีข้อยกเว้นนิดหน่อยก็คือคำว่า no one เนี่ยมันจะไม่ติดเว้นวรรคหรือว่ามีขีดคั่นตรงกลางก็ได้ ตัวที่เหลือเนี่ยติดกันหมด ทีนี้ถ้าเกิดเราได้ข้อมูลตรงนี้แล้ว เราก็กลับมาทำข้อสอบ สาม ข้อเมื่อกี้ได้อย่างชิวๆแล้ว เราหาแกนของประโยคก็คือหาประธานก่อน ประธานข้อที่หนึ่ง subject ก็คือ everyone ทุกคน ถึงจะแปลว่าทุกคนหลายคนก็เหอะ แต่ grammar บอกว่าต้องตามด้วย verb เอกพจน์ verb คำว่า know แบบนี้ยังไม่เติม s มันก็เลยผิดต้องเป็น everyone knows เติม s ข้อที่สองแกนของประโยคคืออะไร she เป็นประธานผู้หญิงหนึ่งคนใช่ไหม verb ก็ต้องเติม s อ่ะคำว่า things เติม s ดีแล้ว หลังจากนั้นมีคำว่า that that ตรงนี้เราก็อาจจะพยายามใส่วงเล็บให้เข้าไปให้ได้ว่ามันเริ่มต้นตรงไหนมันเป็นจบตรงไหนมันเป็นอีก clause clause นึงแทรกอยู่ อันนี้ยังง่ายนะถ้ามี that ปรากฏอยู่มันต้องรู้แล้วเอ้ยขึ้น clause ใหม่แต่บางที that เนี่ยมันละทิ้งได้อันนี้จะต้องใช้ชั่วโมงบินละในการหาให้ได้ว่า that มันซ่อนอยู่ หลัง that ปุ๊บก็มีอีก clause ย่อย clause หนึ่ง there ไม่ใช่ประธาน verb เป็นคำว่า are แน่นอน หลัง verb จึงเป็นประธาน ประธานคือคำว่า something แปลอะไรว่าอะไรไม่สนละ grammar เขาบอกว่ามาคู่กับ verb เอกพจน์ งั้นเราไม่เอา are แล้วเราต้องเปลี่ยนเป็น is โอเคเนาะข้อถัดมาประธานคือคำว่า nobody ต้องตามด้วย verb ที่เป็นเอกพจน์เช่นกัน งั้น pattern เดิม เติม s เข้าไปหลังคำว่า wants เห็นป่ะ ถ้าเกิดเราแม่นพวกโจทย์พวกนี้คราวหลังปุ๊บทำง่ายทำง่ายเลย เห็นปุ๊บตอบ เห็นปุ๊บตอบ ไม่ต้องไปอ่านโจทย์วิเคราะห์ให้เสียเวลายาว ลองทำดูอีก สอง ข้อใช้หลักการเดียวกัน อ่ะ pause แล้วก็ลองทำกันดูหน่อยสิข้อแรก subject คือคำว่า we หลายคนใช่ไหม verb ก็ไม่ต้องเติม s es เสร็จแล้วจะเจอคำว่า that อ่ะโชคดีเจอ that มันก็ดูง่ายหน่อย ใส่วงเล็บซะหน่อย หน้า that ปิดข้างหลังเลยใช่ปะแล้วในตรง that เนี่ยก็มี clause ซ่อนอยู่อีกอันหนึ่ง ประธานของ clause นี้คืออะไร everything อีกแล้ว ถึงจะแปลว่าทุกสิ่งหลายสิ่งก็เหอะ grammar บอกต้องตามด้วย verb ที่เป็นเอกพจน์มีตัว s ด้วย อย่างนี้ไม่ใช้คู่กับ are แล้วต้องเปลี่ยนเป็น everything is ข้อถัดมาประธานคือคำว่า anybody anybody ปุ๊บ อ้าว เอ๊ะ มี who คั่นเว้ย อ่า มี who มี that พวกนี้ปุ๊บ เราก็ต้องพยายามหาทางใส่วงเล็บให้ป่ะ วงเล็บก็ไปเปิดหน้า who แล้วก็ไปปิดหลังตรง issue ตรงนี้ ตัวนี้คือส่วนขยาย ขยายคำว่า anybody แล้วข้างนอกวงเล็บเนี่ยจะเป็นประโยคจริง ประโยคหลังจริงมันคือ anybody else are welcome แต่เราลองมาวิเคราะห์ในไอ้ตรงวงเล็บก่อนก็ได้ who needs ไอ้ตัว who needs ตรงนี้เป็น verb เนี่ยนะ มันก็คู่กับคำว่า anybody นี่แหละ anybody ถือว่าให้ตามด้วย verb ที่มันเป็น verb รูปเอกพจน์มี s needs เติม s แบบนี้ถูกต้องเหมาะสมดีแล้ว แต่ว่าไอ้ตัวข้อที่สามเนี่ยซึ่งเป็น verb แท้ของประโยคหลักของ main clause เนี่ยมันดันเป็นคำว่า are welcome are welcome แบบนี้มันคู่กับ anybody ไม่ได้ มันก็ต้องเปลี่ยนเป็น is welcome โอเคนะจะเห็นเลยว่าถ้าเราแม่นโจทย์พวกสไตล์นี้ปุ๊บทำจะได้เร็วขึ้นเร็วขึ้น ต่อให้ประโยคมันค่อนข้างจะซับซ้อนนิดนึง มันก็ใช้หลักการเดิมๆในการตอบงั้นเดี๋ยวเราจะฝึกฝนแบบนี้อยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเพื่อที่จะได้ทำได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็สอบได้คะแนนดีๆนะ อ่ะโอเค สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมกัน แล้วก็ใครอยากจะไปตามความรู้เพิ่มเติมก็ไปตามกันได้ที่เพจของเราหรือว่าที่ YouTube แห่งนี้ หรือว่าจะมาเรียนด้วยกันก็ที่ KandoWriting ติดกับ บี ที เอส พญาไทวันนี้ก็ขอขอบพระคุณแล้วก็ขอสวัสดีครับ